สวัสดีครับทุกคนครับ เหตุการณ์สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับดำเนินการมาเกือบครบหนึ่งปีในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ ผมมีข่าวนะครับที่ เหตุการณ์สงครามนะครับ มีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นเหตุการณ์หนึ่งนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดของทีมแพทย์ของของ ทีมแพทย์ยูเครนนะครับ โดยเปิดเผยโดยคุณอองตวนเจอราเชนโกนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากระทรวงกิจการภายใน ของรัสเซียเองนะครับ ได้ออกมาโพสต์ภาพ นะครับ เป็นรูปของคุณหมอผ่าตัดนะครับ แล้วก็มีรูปเอ็กซเรย์ ในรูปเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่ามี วัตถุแปลกปลอมนะครับ เป็นโลหะทึบแสงนะครับ อยู่ในช่องปอด ใกล้เคียงกับหัวใจนะครับ ตามรายงานบอกว่าเป็นกระสุนที่ว่า วี โอ จี นะครับ เป็นกระสุนลูกระเบิดนะครับ ประเภทที่ยิงออกมาจากปลอกกระบอกปืนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางยูเครนเองเนี่ยไม่ได้เปิดเผยนะครับว่า ผู้โชคร้ายรายนี้นะครับ คือทหารยูเครนผู้โชคร้ายรายนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยผู้ชายเนี่ย ได้รับกระสุนเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้ไงนะครับ แต่ก็คือทีมผ่าตัดนะครับ ทีม ทหารเสนารักษ์นะครับ หรือเรียกว่าทหารแพทย์นะครับ ได้ทำการผ่าตัดออกมา ข้อสำคัญของการผ่าตัดของวัตถุแปลกปลอมที่เป็นระเบิดนะครับ ความยากลำบากก็คือกระบวนการต้องทำอย่างค่อนข้างนุ่มนวล นะครับ เพราะเราไม่รู้ได้เลยว่ากระสุนนั้นเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะระเบิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่ายิ่งเป็นกระสุนที่เพิ่งได้รับการยิงมาเนี่ย โอกาสที่เป็นกระสุนด้าน หรือเป็นกระสุนที่ทำงานได้ ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งระหว่างการผ่าตัดนะครับ มีการให้ทหารช่าง ทหารผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธสงครามเนี่ยยืนรออยู่หน้าห้องผ่าตัดสองคน ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย ทางทหารก็พร้อมที่จะเข้าไปเก็บกู้ระเบิดได้ นะครับ ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ ตอนโพสต์เนี่ยก็คือการผ่าตัดเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดี นะ ทำทีมแพทย์ให้ข้อมูลว่าระหว่างผ่าเนี่ยไม่สามารถใช้อุปกรณ์ใดๆก็ตามที่มีประกายไฟ หรือมีสัญญาณไฟฟ้าเลย ซึ่งปกติการผ่าตัดเนี่ย อุปกรณ์ทางการแพทย์หลายๆชนิดนะครับ จะมี สัญญาณไฟเช่น เครื่องจี้ ทำการหยุดเลือดออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เลเซอร์ทำการหยุดเลือดออกเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ใช้งานไม่ได้ ทำให้การผ่าตัดเนี่ยยุ่งยากขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ที่จะผ่าตัดเอาวัตถุออกมาได้เนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ ผ่าออกมาได้โดยปลอดภัยนะครับ โดยที่วัตถุเนี่ยก็ไม่ได้ระเบิดอะไรนะครับ แล้วก็คนไข้ก็ปลอดภัยดีนะครับ ย้ายสู่หอผู้ป่วยหนักเพื่อสังเกตอาการหลังผ่านะครับ นี่คือรายงานจาก สำนักข่าวของประเทศยูเครนโดยผู้ช่วยรัฐมนตรีออกมาให้ข้อมูลเองเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องน่าสนใจและน่าตกใจนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของความโชคร้ายของทหารนายนี้นะครับที่ โชคร้ายถูกยิงด้วยกระสุน ขนาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าสามารถที่จะ รอดชีวิตมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการผ่าตัดตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าจากภัยสงครามรัสเซียยูเครนนะครับให้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ